สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้มีแนวทางมาฝากนะคะ 5 อันดับนะคะ วันนี้จัด 5 อันดับให้ คือทำไมให้มาไวนะคะ เพราะอะไรนะคะ ก็เพราะว่าอยากให้เนาะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะคะ พอมีเวลาก็จัดไว้ให้เลยนะคะ ถ้ามีเลขอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจ๋าจะเอามาลงให้ในคลิปต่อๆไป แต่เลขจัดอันดับนะคะ เพื่อที่จะวางไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆไปหาซื้อลอตเตอรี่อ่ะวันนี้นะคะ เพื่อนๆคงจะถามว่าทำไมทาแป้งจนแบบวอกเลยนะคะ คืออย่างนี้หน้าดำมาก ตอนนี้บอกเลยดำมากนะคะ แล้วคราวนี้ก็เลยโอ้ยมีแต่คนทักว่าทำไมหน้าดำจังอะไรเงี้ย ตากแดดนะคะ ก็ มันก็แก่แล้วเนาะอายุก็เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็เลย พอกมันไปเลย แม่ก็เลยบอกว่า ไปซื้ออะไรของพม่าน่ะเขาเรียกอะไรนะ แป้งพม่าผงพม่าที่โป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 อ่ะแม่บอกว่าเห็นผิวพรรณเขาดีอะไรเงี้ยก็เลยบอกแม่คะ <laughs> จ๋ามันคนอีสานคนลาว <laughs> พม่าน่ะผิวพรรณเขาดีมาตั้งแต่ เขาเรียกว่าอะไรนะมาตั้งแต่บ้านเขาอยู่แล้วนะคะ พม่าเขาจะผิวพรรณดีอยู่แล้วเนาะก็เลยแม่ก็เลยบอกให้ไปหาซื้ออะไรอะแป้งพอกนั่นแหละนะคะไม่เอาแบบที่จ๋าเป็นนี่แหละเนาะ <laughs> เอาไว้ให้ FC น่ะมาดูตัวจริงนู้ดำมากนะคะดำมากเนาะ อ่ะมาเริ่มกันนะคะ ก็คือว่าถ้าวันนี้นะจ๋าจัดเลขไปแล้วก็ถ้าถูกใจก็จัดลอตเตอรี่นะคะ ถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านไปเลยนะคะ เอาเป็นแบบถ้าตรงเลขที่อยู่ในใจก็ขอให้ได้โชคกันทุกคนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลในทุกๆคลิปด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเนี่ยมันดำมันด่าง <laughs> เป็นคนที่แบบ หน้าไม่ดีอ่ะ ผิวพรรณหน้าตาไม่ดีนะคะ ก็เลย ยากหน่อย <laughs> บางคนเห็นว่าไม่อยากอยู่ใกล้เลยนะ <laughs> มาดูนะคะ มันจะมี FC หนึ่งท่านนะคะ ที่บอกว่าชุดนี้แบบน่าลุ้นมากบอกว่ามีบ้านขายบ้านมีรถขายรถจ๋าบอกอุ้ยทำไม FC น่ารักอย่างนี้เนาะให้เลขแบบนี้มาจ๋าชอบมากอ่ะ เดี๋ยวมาดูเลขของ FC ก่อนตอนนี้ฝนเริ่มจะแรงแล้วนะคะจ๋าก็ต้องรีบบอกเพื่อนๆก่อน อ่ะอันนี้เลขของ FC นะคะ FC นะคะบอกไว้ว่า FC น่ารักจัดหนักเลยนะคะ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ ที่จริง FC ให้มาไม่กี่หางนะจ๋าก็เลยตัดให้ทั้งหมดเลย FC ให้มานะคะ อันนี้เลขทั้งหมดของเขานะ7688 แล้วค่ะนี้นะคะ7688 ถ้าตัดออกมาจะได้768นะคะ688 แล้วก็788 อันนี้ชุด3ตัว ส่วน2ตัว2ตัวจะได้76 68 แล้วก็88 แล้วก็78นะคะ อันนี้จะเป็นเลขของ FC ที่จัดให้มาอ่ะเดี๋ยวจ๋าจะค้างไว้ให้เพื่อนๆแคปหน้าจอหรือว่าจดก่อนนะคะ เพราะว่า <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า บางท่านบอกว่าจดไม่ทันนะคะ ก็อ่ะ768นะ688 788นะคะ แล้วก็76นะคะ68 88 แล้วก็78นะ เอาดูหน้าจ๋าไปด้วย <laughs> หน้าอย่างนี้นะคะ อ่ะดูเลยนะคะ โอ้เสียงเพลงเพราะ <laughs> ไม่รู้ใครเปิดเพลง อันนี้ชุดของ FC นะไม่ใช่ของจ๋านะคะ FC บอกว่ามีบ้านขายบ้านมีรถขายรถจัดหนักเลย อันนี้ของ FC ต่อมา จัด5อันดับกันก่อนแล้วก็จะมีเลขที่จ๋าซื้อด้วยนะคะ จัดอันดับนะคะเลข5อันดับแบบเลข5ชุดน่าลงทุนน่าซื้อ จะมีนะคะ97นะ92 85 81 57อันนี้นะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆแคปแล้วจ๋าจะบอกนะคะให้เลขระวังไว้ด้วยนะคะ โอเคยัง โอเคแล้วนะคะ ซึ่งนะคะเลขทั้งหมด5ชุดนี้นะคะอันดับที่1นะคะที่น่าลุ้นแต่จ๋าก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะออกอะไรเนาะมันก็อยู่ในเลขลูกกลมๆนะคะอันดับที่1นะคะ92นะคะอันดับที่1นะ น่าจะทันนะคะ อันดับที่2อุ้ย มันไม่ชัดเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้เสียงไก่ อันนี้อันดับที่2นะคะ97อันดับที่2อันดับที่3 85นะคะ อันดับที่4 81อันดับที่5นะคะ57ให้เพื่อนๆแคปหน้าจอก่อน97นะคะจะค่อนข้างนะ97นี่จะค่อนข้างลองนะคะลอง92 92นี้ดังมากนะคะมาจากไหนอันแน่นอน 100% นะคะ92นะคะจะเป็นเลขอายุ เลข <laughs> ไม่ใช่อายุเลขที่เกี่ยวข้องกับทีปังกรเนาะวันที่29เป็นวันเกิดนะคะของทีปังกรนะคะซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นเลขที่แบบมาแรงมากเนาะก็เลยมันจะมาเป็นอันดับหนึ่งเลยแต่ไม่รู้ว่ามันจะออกไหมนะคะแต่ว่ามันมาเป็นอันดับหนึ่งเนาะแล้วคราวนี้นะคะ97เนี่ยค่อนข้างนะค่อนข้างที่จะดังหน่อยนะคะส่วน85ทำไมถึงมาเป็นอันดับ3ทั้งที่ แนวทางนะคะ หลายๆเจ้าเลยก็ส่วนมากจะฟัน85ใช่ไหมแล้วคราวนี้ที่มาเป็นอันดับ3เพราะอะไรนะคะเพราะว่าถ้าเทียบกันนะคะถ้าเทียบกันอะตัวนี้นะคะจะมาช้านิดนึงนะคะมาช้านิดนึงถ้าเทียบกันแล้วนะ81นะคะจะเชื่อว่า81เนี่ยเกือบ 100% เลยนะคะเพื่อนๆชอบนะเพื่อนๆชอบนะคะ81 85เนี่ยส่วน57ให้ติดไว้นะคะถ้าหากว่าไปเจอนะคะเลขชุดนี้แล้วให้ระวังเลขนี้ด้วยนะคะทำไมถึงมีเลขระวังนะคะเพราะอะไรนะคะบางครั้งนะบางครั้งเนี่ยอย่าง97 92ก็ให้ระวังนะคะ67กับ62ด้วยอันนี้นะคะให้ระวัง67กับ62ด้วยนะคะเพราะว่า6กับ9มันเป็นตัวเดียวกันเพราะว่า FC ของจ๋าเนาะบอกว่าตับแตกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คราวนี้ถ้าหากนะคะ5ชุดนี้มาแล้วมีเลขระวังอะไรนะคะที่แบบว่าเอามาให้เพื่อนๆเอาไว้ลุ้นกันนะคะสำหรับงวดนี้เนาะ สำหรับเลขระวังของจ๋านะคะที่อยากให้เพื่อนๆระวัง หวยออกวันอาทิตย์ใช่ไหมมันจะเป็นวันแข่งด้วยนะคะให้ระวังเลขเบิ้ลด้วยเนาะ ให้ระวังนะคะ11กับ77นะคะเพราะว่ากลัวอยู่นะกลัวว่ามันจะมาเลขเบิ้ลนะคะแต่ถ้าพูดถึงเลขฟันอะไม่ค่อยมีใครฟัน1กับ7นะคะ อ๋อต้อง พี่มะยมนะคะมากวนนะคะไม่ใช่มาช่วยอะไรเลยมากวนนะคะอันนี้นะคะจะเป็น5อันดับนะคะของจ๋าแล้วคราวนี้เลขที่จ๋าจะซื้อนะคะ ถามว่าจ๋าซื้อหวยไหม ถามนะคะเขาเพราะว่าบางท่านบอกว่าจ๋าน่าจะรวยแล้วนะคะบอกเลยนะคะไม่รวยเนาะเพราะว่าจ๋าไม่เล่นหวยขนาดนั้นอย่างเล่นก็ลอตเตอรี่ใบ2ใบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ5 บาท10 บาทเนาะจ๋าไม่เล่นแบบ แบบเอารวยอ่ะไม่ซื้อเอารวยนะคะซื้อแค่แบบพอได้ลุ้นพอแบบได้เฮ่เฮ่อะไรอย่างงี้เฉยๆเลขที่จ๋าซื้อนะคะที่ถามว่าอยากจะซื้อก็คือ15 88 77 82แล้วก็83ส่วนนะคะเลขทั้งหมดเนี้ยนะคะ5ชุดนะ มี1ชุดที่อยากให้เพื่อนๆระวังไว้นั่นก็คือ98นะคะ อันนี้นะคะจะเป็น ตัวเลขนะคะที่จ๋าอยากจะซื้อนะคะแล้วให้เพื่อนๆดูนะคะ ดูนะ89ให้ระวังนะคะอีก1ตัวนะคะก็จะเป็น86แต่ว่าให้เพื่อนๆเลือกเอานะให้เพื่อนๆเลือกเอาจ๋าไม่ได้บอกว่าต้องซื้อทุกตัวนะคะ89กับ86ซึ่งอะไรนะคะ6กับ9มันเป็นตัวเดียวกันก็คืออยากให้ระวังไว้ด้วยนะคะแค่นั้นเองนะคะที่จัดให้มาในวันนี้สำหรับวันนี้เนาะมันก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็อยากให้เพื่อนๆได้โชคก็จ๋าก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะแล้วก็รักทุกคนเลยบอกว่าที่จ๋าเห็นงูอ่ะสงสัย FC แอบชอบ โอ้ชอบจ๋าเยอะๆนะ <laughs> รักจ๋านานๆด้วยนะคะอยากให้ FC รักเนาะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงๆรวยๆในงวดวันที่2พฤษภานี้นะคะยังไงก็ ถ้าพูดถึงว่าเป็นเลขฝันจ๋าก็เล่าความฝันไปให้แล้วเนาะจะออกอีกไหมก็ต้องลองลุ้นเนาะฝันว่าได้ปลาเนาะไปตรงปลาเราได้ปลาอะไรเงี้ย สุดท้ายนี้ขอให้เฮงๆนะคะรักจ๋านานๆด้วยอย่าลืมกด Subscribe นะคะสวัสดีค่ะ